ใครคิดถึงเชียงใหม่มารวมตัวกันทางนี้ค่ะ วันนี้ชิลไปไหนนำตัวอย่างทริปสุดสนุกมาฝาก กับทริป 2 วัน 1 คืนนั่งรถทัวร์เที่ยวเชียงใหม่ นอนโฮมสเตย์เก็บชาที่ไร่ชาลุงเดช งบไม่แรงและไม่ต้องลางาน ดูเป็น guideline เอาไว้ ออกเที่ยวได้เมื่อไหร่ก็สตาร์ทออกเดินทางไปตามทริปนี้ได้เลย ทริปนี้เราเลือกเดินทางคืนวันศุกร์ค่ะ เพราะตั้งใจจะไปเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์โดยไม่ต้องลางาน โดยไปขึ้นรถที่ศูนย์บริการลูกค้านครชัยแอร์ย่านจตุจักร ซื้อตั๋วรอบเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ตามกำหนดไปถึงเชียงใหม่ประมาณ 7:15 น.ค่ารถแบบ First Class คนละ 823 บาท รถบัสคันใหญ่กว้างขวางโปร่งโล่งสบาย ภายในแบ่งที่นั่งเป็นเบาะเดี่ยวและเบาะคู่ริมหน้าต่างแถวละ 3 ที่นั่ง แถมมีจอทีวีส่วนตัวให้ดูหนังแก้เบื่อระหว่างเดินทางด้วยค่ะ นอนหลับเพลินๆเช้าวันใหม่ก็มาถึงเชียงใหม่แล้วล่ะค่ะ พอมาถึงเราก็เช่ารถขับและมุ่งตรงไปฝากท้องมื้อเช้ากันที่ร้านโจ๊กสมเพชร เป็นร้านโจ๊กชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะมีโจ๊กขายแล้ว ก็ยังมีพวกติ่มซำ ราดหน้า อาหารพื้นเมืองด้วยนะคะ เราจัดเต็มจนอิ่มท้อง สนนราคามื้อนี้หมดไป 275 บาท เราออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ช่วงสายๆ ล้อหมุนไปยังอำเภอแม่แตง พื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยไร่ชา ห้วยน้ำลำธาร และยังมีที่เที่ยวเชียงใหม่สุดฮิตอยู่ในโซนนี้เช่นกันค่ะ จุดหมายต่อไปคือน้ำตกหมอกฟ้า ที่เที่ยวเชียงใหม่ที่ตั้งอยู่ภายในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ดอยสุเทพปุยที่ 5 ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง เป็นน้ำตกที่สวยงาม มีหน้าผาสูงชันเกือบๆ 30 เมตร โดยสายน้ำจะไหลพรั่งพรูลงมาตามหน้าผาหิน แยกเป็นสองสาย ด้านล่างเป็นแอ่งดินทรายไม่ลึกมากนักค่ะ จากน้ำตกหมอกฟ้าเราไปต่อยังสวนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้สนสองใบ หรือที่หลายคนเรียกว่าสวนสนแม่แตง ที่นี่เป็นสวนสนธรรมชาติที่ปลูกไม้สนคาริเบียเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ หากใครที่หลงใหลในความเป็นธรรมชาติต้องมาเลยค่ะ ที่นี่มีหลายโซนให้เดินสำรวจ นอกจากจะได้รูปเก๋ๆเหมือนไปเที่ยวเมืองนอกแล้ว ยังสามารถเตรียมข้าวของมาปิกนิกได้ด้วยนะ แต่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดและทิ้งขยะให้เรียบร้อยกันด้วยค่ะ ถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลกันไปแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังโฮมสเตย์บ้านอุ้ยจมสมหลานนนท์แม่ตะมาน อีกหนึ่งที่พักที่มีคาเฟ่ในตัว ซึ่งเราแวะมาทานมื้อเที่ยงกันที่นี่ค่ะ ตัวร้านเป็นบ้านไม้สองชั้นในสวนสุดร่มรื่น ที่ซ่อนตัวอยู่ริมลำธาร แบ่งพื้นที่ด้านบนเป็นที่พัก ด้านล่างเป็นคาเฟ่ดูอบอุ่นและเป็นกันเอง มื้อนี้เราสั่งปีกไก่ทอดมาทานกับข้าวเหนียวและส้มตำไทย ที่มีเส้นมะละกอหวานกรอบคลุกเคล้ากับเครื่องส้มตำให้รสแซ่บจัดจ้านแบบถึงแก่น ในส่วนของเครื่องดื่ม เราสั่งชาพีชเมนูสุด fresh เติมความสดชื่น อีกแก้วหนึ่งของคุณแฟนสั่งอเมริกาโน่รสเข้มข้นนั่นเองค่ะ อิ่มท้องแล้วพวกเราก็เดินทางต่อไปยังบ้านวาวด้าโฮมสเตย์โฮมสเตย์เล็กๆในอำเภอแม่แตง เป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งที่มาพร้อมกับวิวสวยหลักล้าน แบบว่าตื่นเช้ามาได้ฟินกับวิวทะเลหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งเป็นปุยสีขาวจากหน้าระเบียงเต็นท์ล้อมรอบด้วยวิวของภูเขาและแปลงสวนส้มที่ลดหลั่นเป็นขั้นบันได เราจองบ้านพักแบบกระโจมวิลล่าที่มีไฮไลท์มาพร้อมอ่างอาบน้ำสุดเก๋ ภายในมีฟูกนิ่มๆ พร้อมหมอนและผ้าห่ม ปลั๊กไฟ พัดลม กาต้มน้ำ รวมถึงมีห้องน้ำในตัว ซึ่งก็มาพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊ส ที่สำคัญแต่ละเต็นท์จะมีระเบียงให้นั่งเล่นชมวิวด้านหน้า พร้อมหลังคากันสาดเล็กๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกฝนหรือน้ำค้างตอนกลางคืนค่ะ เรื่องอาหารการกินของที่นี่ก็จัดว่าเด็ดเหมือนกันนะคะ มื้อเย็นเราสามารถสั่งอาหารตามสั่ง และหมูกระทะของที่พักมาลิ้มลองกันได้ บอกเลยว่าชุดใหญ่อลังเวอร์ มีทั้งหมู ไก่ ซีฟู้ด เครื่องใน และผักสดๆ จัดมาแบบจุกๆ ยิ่งอากาศเย็นๆ ได้กินของอร่อยพร้อมชมวิวเขาไปด้วย เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากเลยล่ะค่ะ เช้าวันอาทิตย์พวกเรารีบตื่นแต่เช้ามาสัมผัสไอหมอก พร้อมอาบน้ำเก็บของทานอาหารเช้า และเช็คเอาท์เพื่อไปเที่ยวยังพิกัดต่อไป ซึ่งเมนูอาหารเช้าที่นี่จะเสิร์ฟข้าวต้มและอเมริกันเบรคฟาสต์นะคะ มีขนมปังปิ้ง ชากาแฟ และผลไม้ตามฤดูกาลให้บริการค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะให้ทางที่พัก เสิร์ฟอาหารเช้าที่ระเบียงห้องพัก หรือจะทานตรงโซนคาเฟ่ระหว่างช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา อิ่มท้องและเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังไร่ชาลุงเดช ที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจ ยังมีบริการที่พัก คาเฟ่ที่พร้อมเสิร์ฟอาหาร ขนมและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของชาคุณภาพดี แถมยังมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองจำหน่ายด้วยค่ะ ตัวร้านจะเป็นอาคารไม้โปร่งโล่งขนาดใหญ่ ยื่นออกไปรับทัศนียภาพโดยรอบ มองเห็นไร่ชาที่ปลูกไล่สเต็ป ลดระดับลงไปตามเนิน ทำให้มีวิวที่สวยงาม สามารถนั่งจิบชาทานขนมชมหมอกและขุนเขาเบื้องหน้า ไกลสุดสายตาโดยไม่มีอะไรบดบัง ที่สำคัญคือถ่ายรูปมุมไหนก็ออกมาสวยประทับใจเราสองคนมากๆค่ะ หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศไร่ชากันจนหนำใจแล้ว พวกเราก็มุ่งตรงไปยังวัดพระธาตุดอยคำ วัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ อายุเก่าแก่กว่า 1,300 ปี ตั้งอยู่บริเวณดอยคำ ด้านหลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 10 กิโลเมตร ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ โดยว่ากันว่าหากใช้พวงมาลัยดอกมะลิสด มาอธิษฐานขอโชคลาภขอพร ก็จะได้สมหวังดังใจ หลังจากอิ่มบุญกันแล้ว ก่อนโบกมือลาเชียงใหม่ พวกเราก็แวะมาฝากท้องกันที่ร้านคั่วไก่นิมมาน ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในซอยนิมมานเหมิน 17 ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของร้านนี้เขาจะเสิร์ฟมาในกระทะร้อนค่ะ แถมยังมีเมนูอาหารเหนืออื่นๆให้เลือกทานอีกด้วยค่ะ เมื่อท้องอิ่มก็ได้เวลาคืนรถเช่า แล้วเดินทางกลับกรุงเทพด้วยรถทัวร์ดังเดิมค่ะ จะบอกว่าระยะเวลา 2 วัน 1 คืนในเชียงใหม่ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่สนุกและครบรสมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่วันลาน้อยอยากไปเที่ยวเหนือชิลๆ ก็ลองตาม plan ที่เรามาให้ชม รับรองว่า happy แน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา